แพท ณปภาโพสต์ภาพบอกคนนี้แหละที่สุดของหัวใจ ถูกจับตามองเรื่องราวของความรักไปหมาดๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งคนเก่ง แพท ณปภาตันตระกูล ที่เจ้าตัวออกมาเผยแล้วว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มตำรวจนายณภัทรคือเขาก็ตามจีบแต่เราก็ยังยืนยันสถานะเพื่อนไว้ก่อน ตอนนี้ไม่มีสเปค ขอแค่รักเรา ดูแลเราและลูกเรา ถ้ารับในสังคมเราไม่ได้ก็แยกย้าย เพราะเราไม่ปรับตัวเองอยู่แล้วโดยที่ผ่านมาแม่แพทก็มักจะโพสต์ภาพและมีแคปชั่นบอกสถานะชัดเจนว่า แฮชแท็กโสดลูกหนึ่งอยู่เรื่อยๆ เวลาแม่ถูกจับตามองเรื่องหัวใจ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แม่โพสต์ภาพคู่กับลูกชายที่น่ารัก น้องเดซซิ่ง พร้อมแคปชั่นว่าคนนี้แหละที่สุดของหัวใจ แฮชแท็กยิ้มนี้คือกำลังใจ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งหัวใจ และชมความน่ารักของแม่ลูกจำนวนมาก